เฮ้ยอะไรพี่โดนได้ไงอ่ะพี่หยุดวิ่งแล้วนะโอ้โห เฮียตายเฉย
กาก กากกากกากพี่กากพี่กาก
ผมถึงแชมป์แล้วเว้ยผมถึงแล้วเว้ยวู้
ปอนรอดเหรอ ปอนรอดเว้ย
รอดดิพี่
เย้ถึงแล้วเว้ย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 
พวกกากๆเขาตายกันเร็วนะพี่
โอ้โห
เออ
พี่ตายคนแรกเลยเฮีย ตายมีคนตายตอนรอบเนี้ย
ตอนนี้หิวเหรียญ โอ้สนุก
ชนะอีกแล้วเว้ยชนะอีกแล้วเว้ย
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยผมผมโดนเด็กช่างตีพี่ดิ
เด็กช่างเด็กช่าง
พี่ช่วยด้วยพี่ดิ
ไหนวะ
ไปช่วย
พี่ไม่เห็นปอนอ่ะ
นี่ผมใช้มุมบั๊กอยู่พี่ไม่เห็น รถแม่มาตีกูนะไอ้สัตว์ เด็กช่างเหรอสัตว์
เด็กช่างเด็กช่าง
กูเด็กช่างกล ไอ้สัตว์
ไปหมดเวลาเว้ยหมดเวลาเว้ยหยุดตีหยุดตีเว้ยรอดเว้ย
เออ อีกอ
คลิกออกคืออะไรวะพี่
คลิกออ
หนูทำมั่วหมดเลย
แล้วตอนนี้ก็เป็นเหมือนพี่เลยเมื่อกี้
ใช้เมาส์ ใช้เมาส์หรือเปล่าเฮ้ยห้าสิบวิแล้วตอนนี้
แป๊บนึงนะ
อันนี้ตาพี่ปะเนี่ย
ค้าง
อ๋อมัน ใช่
เฮ้ย
ใช่
มันให้มัน
สี่สิบวิ
ใช่ใช่
ให้กดหยุดยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย เป็นยังไงเลยพี่
กดจุดอะไร
ก็ทำมินิเกมไปดีกว่าพี่พี่ทำอะไรเนี่ย พี่ด่านเดียวกับผมมาตอนเนี้ยพี่ผมมันก็
อุ้ยเฮียพี่หลุด
ว่าตายในห้อง
ได้พี่ผ่านแล้ว
สวย
อะไร เอ้ยเจอเจอเจอ
เออของผมยังไม่ผ่านไอ้ที่เพิ่งผ่าน ยี่สิบวิสุดท้าย
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
อุ้ย
โอ้ไม่ทันแน่เลยว่ะ ว่าตายยกห้อง
ยี่สิบวิ
สิบวิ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 
แปดเจ็ด หก ห้า สี่
ฮัลโหลสิบวิไอ้เหี้ยสองวิ
เฮีย ตายยกห้องไอ้ดัด
ตายยกห้อง
อุ้ย
อุ้ยผมตาย
เฮ้ยเรารอดว่ะพี่ตี้
ว้า ปอตายว่ะ
พี่
ผมผมงงเว้ยไอ้แค่เมาส์มันกดไม่ได้นี่
กำเฮ้ย เหลือรอดอยู่
โอ้ยเกม
เฮ้ยพี่มีสิทธิ์เป็นแชมป์เว้ย
เกมควายเว้ยผมออกเข้าไปก่อน
อืม
เก่งควาย เกมควายเฮ้ยแล้วถ้ามันต้องเข้าเข้าสามทำไงวะท่านนี่
แชร์ดูหน่อยดิพี่
แชร์จอที่ท่านนี่แชร์จอดิ
หนูแชร์หนูหนูแชร์
เอออย่าช้า อย่าช้าดิ
พี่แชร์ให้
เดี๋ยวซูหลิงนะ
ไอพี่ตี้
อยากโดนซูหลิงนะ
ก็
ตอนนี้มายืนใกล้ๆกันดิให้วิ่งถูกทาง
เออถ้าไปห้องสองคนก็ไปห้องสองคนรอดแน่นอน
พี่บอลแม่งต้องห้องสองตอนนี้ไปไหนนี่พี่อยู่นี่พี่อยู่
ฉันไม่มีหน้าเอ๋ยเลย
โอ้มาเลยกูนี่แก ที่ไปก็ดีก็ได้
เฮ้ย นี่
ตอนนี้เอาห้องสีเขียวนะห้องสีเขียวนะ
ไหนสีเขียว
สีเขียวไหนล่ะ
ประตูสีเขียวอ่ะ
อย่ามาใกล้ดิ
เอา
เพลงดับแล้วเพลงดับแล้วเพลงดับแล้ว
สีเขียวสีเขียวตอนนี้สีเขียวนี้ วิ่งมา
ห้องนี้สองคน
ไอ้เหี้ย
ครบแล้ว
เฮ้ยตอนนี้มันไม่ยอมวิ่งตามพี่มาใครเข้ามา
อันนี้แปลก อันนี้ต้องหาห้องคนเดียวอ่ะ
ใครแตก
มีคนไปส่งไหมครับ
ใครแตกวะ
โอ้
ว้าวบอกให้วิ่งตามพี่มาเว้ย
เวลา
วิ่งตามแล้วเข้าไม่ทัน
ไม่ฝงไม่ฝงไม่ ไม่ว่าจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนเสร็จ
อ่าไอ้เหี้ยมีอีกรอบนึงด้วย เชื่อป่ะแม่งต้องสามคนพี่ไปพี่ไปหมกไก่พวกนี้กัน
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
ไปด้วยกันไปด้วยไกล
<laughs> ไปด้วยกันไปด้วยไกล
ในห้องนี้สามคนหาคนเดียว
เอาไอ้เหี้ย
เอามันออกกันหน่อยพี่ตี้เอา พี่ต้องออกพี่
สามคนแล้ว
สวยไอ้นั่นตาย
ล็อกไว้ล็อกไว้สวยสวยล็อกไว้
อืม
เหี้ยนั่นไต้หวันเหี้ยนั่นไต้หวันสมหน้าแม่งไอ้โง่
เออเดี๋ยวสามคนแล้ว
จบยังเนี่ยเอาอีกเหรอพอแล้ว
ไม่รู้จะมีด่านอื่นนะ
อุ้ยมีอีกเหรอชิบหาย
โอ้ แล้วด่านนี้คือด่านสุดท้ายแล้วพี่
เราอยู่ด้วยกันยาย่ายาย่าอยู่ด้วยกันเราสองคน
เออยากจะไปคู่กับยาก
เราอยู่ด้วยกันยาย่า เฮียถ้ามันไปด้วยกันสองคนทำไงวะบอล ไม่มีใครวิ่งเว้ย <laughs> ไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
พี่เปิดห้องก่อนดิ ห้องอีกคนนะพี่
หายแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมพวกมันมาด้วยกันบอล
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้แม่เย็ด กูหลบก่อน
เล่นอันนี้ดีกว่าหาของ
หลบก่อนกูจะรั่ว
สัตว์ แย่ได้ที่สามอ่ะ ของมันมีเยอะ
ไป
โอ้โห พอดี
เออเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวหนูเช็คพี่ตี
Liar.
เช็คไอ้ตอนนี้ก่อน
นี่ไงแบบซิซันนี่อะ
ทำฟอร์ม
จะเนียนเหรอ
ทำฟอร์มจะเช็คพี่ไว้ด้วย เหลี่ยมจัดนะ
นี่ไงจะใช่เหรอ
เช็ค ทำทรง
อืม เออ
ทำทรงจะเช็คพี่ไว้
จะให้ผมเบี่ยงไงจะเบี่ยงผมไหม
กูสามนัดอีก กูสามนัดอีกเลย
ทำทรงจะเช็คพี่ไงหงายท้องเลย
นี่โดนกูดิ
มาหนูมี เยอะหนูบอกแค่นี้แหละหนูมีเยอะ
พี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
อ่ะ
One king.
สบาย
พี่มีสามใบอะคิงอะ มันมีทั้งหมดในเกมหกใบอะ
รอบแรกใช่ไหมรอบแรก
Liar.
เออเจ็บไม่จำเว้ยคนอะ
โอ้โห
<laughs> ตาย
ปังสวยนะ
เฮ้ย ตอนนี้แหม่ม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 
Two queens.
อ่ะอันเนี้ยของปลอมชัวร์สองใบอ่ะ ทำทรงแบบ
Two queens.
เฮ้ย ลงคนละสองพี่ก็ไม่น้อยหน้าอยู่แล้ว
อ่ะคิด
Two queens.
พี่ก็สองเหมือนกัน
อืม
คิดนานอย่างนี้
สองเหมือนกัน
คิดนานอย่างนี้
มันหมดแล้วอะหกใบอะถ้าเยอะถ้ามีคนละสองจริงๆอะบอกให้ ต้องมีคนโกหกด้วยตอนนี้
เออคำอย่างนี้
Liar.
เช็คเหรอเช็คเหรอ
โกหกตัวโอ้ย
เช็ค เช็คเช็คเช็ค นี่เช็คสีสัวเขาเรียกเช็คสีสัวเหรอไอหมาอุ้ยอุ้ย ไอหมารอดเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกระสุนจะแสกกลางหน้าพี่อ่ะ พี่ตีระวังไว้
ไอหมารอดเฉยเว้ยปอน
โอ้โห ไอ้สัตว์มาดิ มาดิใครเอาไว้กับกูอะตอนนี้ไอ้
One king.
อุ้ย
สัตว์
ตอนนี้หวานเจี๊ยบพี่เลย
Three kings.
เนี่ยทรีอ่ะ
ฮะ เฮ้ยปอนรุนแรงไปนะน้อง ทรีควิงเหรอ
แม่ผมสอนเดินแรงแกงไม่มีตก
เออ
อ้าวหย่อนหย่อนไปก่อนแล้วกันอ่ะ
One king.
เออยังไม่อยากเช็คเว้ยมันเยอะอะสับไปอะ
อืม
อืม
ซันนี่เอาไงรู้เหลี่ยมนะรู้มือ
One king.
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้า กลัวเว้ยกลัว
อะไร ไม่อะไรไม่กล้าอะไรหนูมีเยอะ
Liar.
อืม
เอ้ยมันมีจริง
ได้หลายตาหนูบอกแล
อืมไม่จริง้
ว
เออตายซะบอลไป
ไอหมูไอหมู
อุ้ย
นี่
ไอหมูไอหมูไปเร็วจัด
โอ้
Two aces.
สองใบ เต็มเยอะจัด
One ace.
Two aces.
ขออนุญาตเลยปอน
Liar.
โทษทีน้อง
กูซวยไหมเนี่ย
ไปหวัน
โอ้โฮ ว่าแล้ว นัดแรกใครเลย
อุ้ย
พี่ตี
เยอะจัด
หนูบอกเลยแค่นั้นแหละ
อะไร
อ้าว มีคนโกหก
ลงมาดิ สามใบเหรอโกหกชัวร์พี่ดูพี่ก็รู้แล้ว
อุ๊ย
พี่
<chuckles>
One queen.
พี่เชื่อว่ามันมีแต่รอบต่อไปอ่ะมันไม่มีแล้ว
พี่รู้ได้ไง
เอาดิ
เอาดี
อ่ะ
จับดิ
จับอยู่
Liar.
จับเลย
แล้ว จับดิ จับ
เออ
นี่อะท้า ท้าเหรอ
ไม่ตาย อัศนีนัดหก นัดหก นัดหก
ตาย ตาย
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ซะ นานดู
ไม่กูจะง่ายนั้นหกเลยไอ้ฉัน
คิดดูดิ
อะไรก็ไม่ช่วยสักทีหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เหี้ย นัด นัดแรกตายกูจะรั่วเกมควาย
คือไม่มีใครทำอะไรพี่ได้เลยเว้ยสักนัดอ่ะดูดิพี่มันก็สุดยอดอ่ะ
ขอ
ผมอ่านออกเว้ย
ขอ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 อีกเกมหนึ่งขออีกเกมหนึ่งขออีกเกมหนึ่ง
มีปอน มีปอนคนเดียวเว้ยที่พอจะมองพี่ออกอ่ะ อืม
หนูบอกเลยว่ารอบนี้หนูก็เยอะเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน
Two kings.
Liar.
นี่ไง เยอะ
อืมไงเยอะเหรอ?
เยอะ ไฟปลอมอ่ะเยอะ
<chuckles> คือพูดยังยิ้มมุมปากอยู่เลย ใครก็รู้ รู้
เฮ้ยรอดรอดมันรอดมันรอดมันสามนัดแล้วนะเออ
โอ้ยไอ้ไอ้หมู
พูดยังยิ้มมุมปาก <chuckles>
<laughs>
ใครจะไม่รู้เนาะ
มามา มามารอบนี้หนูจริงจังละ
อุ๊ย สัตว์ เอาใหม่ ไปเลย
One.
อ่า
เฮ้ยกี่ใบอ่ะ
โคตรเสียวเลย
ใบเดียวเหรอ
มาเดี๋ยว เออ เดี๋ยวพอแล้ว
เสียวอ่ะเสียวอ่ะเสียว
อ๋อใบเดียวเล่นไปก่อนเว้ย
Liar.
โอ้
เฮ้ยกูตายนัดนี้เลย
ไปซะ
รอด
ไปสวรรค์อุ้ย
ไหมครับ อุ๊ย
เฮ้ย
อย่าลืมภาพพี่ตี้นะ ซันนี่อะ มันเล่นไปมีผมคนเดียวโดนนัดเดียวเลย
ปอนนัดสองตายดิโทษทีน้อง
เอาดี ๆ มีแต่คน
ไม่ให้มันรีเกมไปเถอะพี่เมื่อกี้หนูไม่ได้อะไรสักอันเลย
มันฝั่งตายอะ อืม
อืมตอนนี้พี่ว่าพี่ชนะ
One ace.
หือ
อืม
สองในสองอะ
Two aces.
มา
อืมใบเดียว
One ace.
Liar.
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ซันนี่รอด ก็คือโคตรโหดอะ ถ้ามันรอดอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ซันนี่นัดหกถึงตายพี่
ไอ้ตอนนี้อีกทีหนึ่งตายอ่ะถ้าเกิดมันโดนพี่อีกทีหนึ่งอ่ะ
เอาดี เอาดีไม่พี่เท่ากับซัน พี่น้อยกว่าซันนี่ พี่พลาดได้อีกรอบ สองรอบ
แต่ปอนอะพลาดอีกนัดเดียวเพราะมันระเบิดเม็ดสอง
อะไร อ่ามาดิ งั้นก็เอาผมเราให้ลงแล้วกันมา
One king.
เฮ้ยของปลอมชัวร์ ใบเดียวเนี่ย
Two kings.
เอาผมให้ลงดีอ่ะ
เฮ้ยปอนสองเลยเหรอ
มาดิ เออก็วัดเลยอยากให้ผมตายก็ลองเปิดออกมาดูดิ ถ้าอยากรู้อะ
<laughs>
<chuckles> รู้ก็มาดิ
เออใบเดียวก่อนดี กว่าเออดี
One king.
อาจจะไม่ใช่เค ได้ไม่ได้ผมดูอ่ะ
One king.
ใบเดียวกันดีกว่า
One king.
อ่ะหมดแล้วเอาผมจริงผมลงวันนี้ไปคือผมหมดละ
เออใบเดียวดี
กล้าพูดเลยผมหมดแล้วจริง
One king.
กว่ากลัว
One king.
ๆหมดแล้วว่าผมต้องขอเช็คแล้วว่าเพราะถ้าผมลงไงเดี๋ยวพี่ตี้ต้องเช็คผมเพราะผมหมดแล้วจริง
Liar.
ๆเอ้าเดี๋ยวนี้จะตายสมพรปากพี่ตี้บอกไหม อุ้ยตายจริง
คน คนดวงมันจะสวย
<chuckles>
โอ้ยคิงเยอะจัดสองใบครับผม
Kings.
และซันนี่เป็นที่อะไรหัวยังแข็งเลยพ่อมึงดูดีเลยนะสุดท้ายน่ะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้ามันพลาดมันก็ตายอ่ะวัดกันไปดิ
เออมันได้ไม่ตาย
One king.
โอ้แต่ของพี่ตี้นั้นจะตายแน่ซันนี่สู้เขาน้อง
One king.
จิตวิทยาจิตวิทยาน้อง
ดูแค่หน้ามันพี่ก็สู้ได้แล้ว
One king.
Liar.
อุ้ย
อุ้ย
เชี่ย
ที่ตาย
วัดกันตัวตัวไอ้นี่นัดสุดท้าย
ที่ตายที่ตาย นี่ไง ไอ้ซันนี่ได้ล้างแค้นเย้
เหี้ย มันรอดไปได้ไงวะแค่ห้านัดอะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
แต่แต่พี่ปอนอะ ดูคำพี่ปอนมากเลยอะ
จริงไอ้เหี้ยแม่งรอดมาตั้งนานส้นตีน
เอาอีกเกมบ่อีกเกมบ่
อีเกมบอก
นี่หน่อยเปล่าได้เก่ง
อีกเกมอีกเกมอีกเกม
มามาอีเกม
One queen.
ควีน
ตอนนี้พี่จะเล่นแบบเงียบๆละ
One queen.
เราลองลองเล่นแบบเงียบๆดู
Liar.
อืม
บัง
เฮ้ย
<chuckles>
พี่จะตายนัดแรกวันนี้ฮากว่านะ
<chuckles>
เอาสองใบดีกว่าเว้ยสองใบเว้ย
แต่ว่าต้อง
Kings.
อ่ะ
Liar.
ไม่เชื่อว่ะ
เฮ้ยมันเช็คเลยเหรอ
ชัวร์
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
นัดเดียวพี่ตี้อ่ะพี่ขอมานัดเดียวเลยไอ้ไก่เนี่ย
หนูก็ไม่มีเหมือนกันพี่ก็ต้องไม่มีอืม หนูต้องท่องคาถาก่อนยิงอ่ะหนูพูดเลย
พอดีพี่สักเก้ายอดมาดิสักน้ำมันเองมองไม่เห็นหรอก
หนูจะเอาแบบ สิ้นอ่ะพี่รู้จักว่าสิ้นเปื้อนประจำเดือนอ่ะ
โอ้โห
คลุมหัวพี่อ่ะ
โอ้เอเมน
เออ
เลียดิเห็นพี่ตี้ยังเลียเลยน้อง
อุ๊ย
One ace.
พี่มีสามไหมอ่ะพี่ลงให้สอง เองไปหาเอานะว่าพี่หรือพี่ตี้โกหก
Aces.
ไม่
พี่เชื่อว่าไอ้ปอนมี
พี่ปอนก็โกหกนะตอนแรกพี่ปอนบอกว่า บางไม่กล้าบางนามันครึ่งทางแต่ที่ไหนแล้วมันไม่ได้ครึ่งทางเลยครับพี่
แสดงว่าปอนโกหกเก่ง
ครึ่งทางเว้ย
Liar.
นั่นเห็นไหม <laughs>
ตาย
อุ้ยแม่มึงเนี่ยสองตายอีกแล้วกูเฮียเกมหัวดอเฮีย
เออนี่เมกาบางนาคนละครึ่งทาง
อืม
เหตุเกิดว่าเมกาบางนา
อันนี้พูดเอาอะไรวะน้อง เออไอหมูตายแม่งน่าเกลียดชิบ
เอาดิแต่นี่ลงมาดิ
One
หาย
อะไรใบเดียวเองเหรอขี้กลัวจัด ขี้กลัวจัด สองใบเว้ย
Two queen.
เช็คแม่งเลยน้อง
เดี๋ยวหนูจะ เช็คตานี้แหละแป๊บนึง
One queen.
เออจริงเหรอ
ให้หนูลงก่อนเช็คหนูดิเช็คหนูดิเช็คหนูดิ
อ่ะเช็คอยู่แล้วเช็คอยู่แล้วอุ้ยอุ้ย
Liar.
ไปซะไปหวัน
เฮ้ย
โป้ง
ไอ้ซันนี่แชมป์สองรอบติดเลยว่ะเฮีย
เนี่ย